คุณอยู่กับเราที่ซุปเปอร์ซับเพจกีฬาลำหนึ่งจากท้ายตาราง คืนวันอังคารต่อเช้าวันพุธเวลาตี 2มีบอล UCL รอบรองชนะเลิศ เรอัลมาดริดปะทะเชลซี ความพร้อมคู่นี้เป็นอย่างไร วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟัง เริ่มกันที่ฝั่งเจ้าบ้านราชันชุดขาวเรอัลมาดริดของซินเนดีนซีดานจะอดใช้งานเซอร์จิโอ รามอสปราการหลังตัวเก่าชาวสเปน และเฟอร์ลองแมนดี้แบ็กซ้ายชาวฝรั่งเศส แดนกลางขาดเฟเดริโก วาลเคดาติดเชื้อโควิด ส่วนแนวรุกจะไม่มีลูคัสบาเกส สถิติย้อนหลัง 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ พบว่าราชันชุดขาวเกมรับแข็งปักเสียแค่ 1 ประตูในเกมเจอบาร์เซโลนาบนเวทีลาลิก้า แต่ทว่าแนวรุกก็ฝืดน่าดูยิงประตูคู่แข่งไม่ได้ถึง 3 นัดด้วยกัน แต่หากเจาะดูสถิติเฉพาะเกมในบ้านบนรายการ UCL จะพบว่าเรอัลมาดริดผลงานดีการันตีมีสกอร์อย่างน้อย 2 ลูก และเก็บชัยชนะได้ถึง 4 จาก 5 นัดที่ลงเล่นในฤดูกาลนี้ ฝากฝั่งทีมเยือนเชลซีเกมนี้จะขาดมาเตโอโควาซิชกองกลางชาวโครแอตเพียงแค่รายเดียว ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ซึ่ง 1 เกมที่สิงห์บลูกำชัยคือการเอาชนะยอดทีมเรือใบ Manchester ซิตี้ในรายการ FA คัพ รายชื่อนักเตะของสิงห์บลูชุดนี้อาจดูไม่สูสีกับราชันชุดขาว แต่หากมองในด้านแท็กติก โทมัส ทูเคิลกุนซือใหม่หมาดมาดสุขุมของสิงห์บลูพกสถิติขี่คมขยมซีดาน เพราะ 4 นัดที่กุนซือ 2 รายนี้เคยเจอกันบนเวที UCL ซีเนดีนซีดานไม่เคยเอาชนะโทมัส ทูเคิลได้เลย นัดนี้เป็นการพบกันของ 2 ทีมที่แพ้ยากแถมกากในเกมรุกพอๆกัน แต่ซีเนดีนซีดานจะได้โทนี่โครสกองกลางตัวหลักกลับมา ซึ่งลูกวางยาวข้ามแนวรับของกองกลางชาวเยอรมันจะช่วยเพิ่มมิติในเกมรุกให้เรอัลมาดริด แถมมีข่าวว่าเอเดนฮาซาร์จะฟิตทันเล่นในนัดนี้ ก็ต้องรอดูครับว่ากฎยิงประตูทีมเก่าจะเกิดขึ้นในนัดนี้หรือไม่ ฟันธงลงไปเลยว่าเรอัลมาดริดมีสิทธิ์คว้าชัยในบ้านเพื่อกุมความได้เปรียบไว้ก่อนไปเจอกันในบ้านสิงห์บลู แบ็กบอลประตูหลัง รายงาน จบ.